สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพKhounkump OKnitithep โอเค fun club ครับ ตอนนี้พี่โออยู่ที่โรงหนังเมเจอร์รัชโยธิน โรงภาพยนตร์ IMAX นะครับ มาดูภาพยนตร์เรื่องอวตารภาค 2 วิถีแห่งสายน้ำ ใครที่มาดูคนที่ดูรู้สึกทุกคนจะได้รับโปสการ์ดนี้ แล้วก็เฉพาะคนที่ดู IMAX นะครับ ก็จะได้รับโปสเตอร์นี้โปสเตอร์ขนาด IMAX นี่แหละ ขนาดค่อนข้างเล็ก แต่ว่าเป็นโปสเตอร์หนานะครับที่เหมาะสำหรับการเก็บสะสมมากเป็นโปสเตอร์ที่ดีมาก พี่โอมาดูในรอบ 8 โมงเช้าก็คือออกจากบ้านตื่น วันนี้ตื่นตี 4:30 ออกจากบ้านทำอะไรเสร็จประมาณตี 5:30 แล้วก็ออกจากบ้านเพราะว่ากลัวที่จะโดน กลัวรถติดกลัวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาถึงเมเจอร์ประมาณ 7:30 มาบ้านพี่โออยู่นวมินทร์นะครับ ก็ขึ้นรถสาย 95 มาลง ราบ 11 มาต่อ BTS ที่ราบ 11 แล้วก็เราก็ใช้บัตร MGen เนี่ย ซื้อตั๋ว ในราคา 2 ถ้าใช้ MGen จะเหลือ 320 บาทนะครับสำหรับที่นั่งปกติ ถ้าที่นั่งฮันนีมูน4ก็เพิ่มอีก 50 บาท แล้วถ้าใช้ M Pass ก็จะได้ในราคาจะเพิ่มเงินอยู่ที่ 200 บาทนะครับ ก็พี่โอดู 3 ชั่วโมง พี่โอก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีเข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อย ก็ปรากฏว่าไม่เกิดความรู้สึกปวดปัสสาวะใด ๆ นะครับ ดูหนังอย่างมีความสุขแล้วก็ภาพในระบบ IMAX เนี่ยยอมรับว่าอลังการมาก พี่โอจะต้องดู IMAX ให้ได้รอบแรก รอบแรกพี่โอไม่อยากดูธรรมดา หลายเรื่องแล้วที่พี่โอดูรอบแรกธรรมดา มีผู้ชมทักทายมาสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องหนุ่มสราวุธนะครับ พี่โอดูอวตารแล้วดีมากคลิปนี้เป็นคลิปคุยสดที่พี่โอจะไม่สปอยนะครับ ไม่สปอยใดๆไปดูในเรื่องเอาเอง ก็บอกได้แค่เพียงว่าตอนนี้เจคกับ เนทิรีคือพระเอกนางเอกภาคแรกของเราเนี่ย นำแสดงโดยโซอี้ซาราน่ากับ แซมเวิร์ติงตันนะครับ ตอนนี้วันคราวนี้เขาเอาชื่อโซอี้ขึ้นก่อน เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่ดังกว่าแล้ว <laughs> เพราะว่าเป็นทั้งกาโมราใน Guardian of the Galaxy แล้วก็เป็นทั้ง นางเอกเรื่อง Star Trek นะครับ เป็นทั้งนางเอกเรื่องนี้ทั้ง 3 เรื่อง ไม่ได้เป็นคนธรรมดาสักเรื่องเป็นมนุษย์ต่างดาวตลอด ชื่อของเธอก็เลยขึ้นหน้า และชื่อของเจคก็เลยขึ้นที่ 2 แต่ว่าในไตเติ้ลจะอยู่สูงกว่านะครับ เพราะว่าเป็นพระเอกมาก่อน แต่ไม่ได้มีแค่ 2 คนแค่นี้ เรายังมีซิกอร์นีย์วีเวอร์ มาเป็นลูกนะครับ เกิดใหม่ <laughs> แล้วก็มีเคทวินสเลตมาเป็นชาวน้ำนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของชาวนาไม่ใช่ชาวนาที่ทำนาปลูกข้าว แต่เป็นชาวนาวีนะครับ ชาวนาวีอยู่อาศัยอยู่แพนโดราชาวนาวีนี่ก็คือสิ่งมีชีวิต ที่ทรงภูมิปัญญาคล้ายๆมนุษย์เป็นมนุษย์ในแพนดอร่านั่นแหละ มนุษย์เขาจะมีหน้าตาแบบนี้ตัวสีฟ้านะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าใครๆก็จะใส่ชุดสีฟ้าสีน้ำเงินกันเต็มไปหมด พี่โอก็พกกระเป๋าสีฟ้าแล้วก็เสื้อสีฟ้านะครับ เราก็ร่วมใจกันเชียร์ฟ้าอันแสนบริสุทธิ์ฟ้าขาว อาร์เจนตินาไปเลยไปโน่นเลยคนละเรื่องกันนะครับ ตอนนี้พี่โอยังอยู่ที่โรง IMAX เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อน นี่ บรรยากาศ IMAX นะครับ IMAX จริงๆ ตอนนี้เป็นช่วงของรอบเที่ยง คนเขาก็เข้าไปในโรงรอบเที่ยงกันเรียบร้อยแล้ว พี่โอก็อยู่ พี่โอดูรอบ8โมง 8โมงนะครับ มีหนังตัวอย่างให้ดูมากมายเลย ตั้งแต่ออฟเข้าไปไม่ทันดูออปเพนไฮเมอร์ ได้ยินเสียงกระหึ่มมาก โรง IMAX นี้เป็นโรงที่ทั้งภาพทั้งเสียงดีสุดๆ ครับ ใครไม่ได้ดู IMAX น่าเสียดายมาก เอากลับหัว ก็เสียงกระหึ่มภาพสวยสดงดงามคมชัดโดยเฉพาะในเรื่องนี้นะครับ เราจะเห็นปลาเห็นน้ำเห็นสิ่งมีชีวิตเห็นฝนเห็นอะไรต่างๆ แม้แต่อาวุธเนี่ยลอยมาจะทิ่มลูกตาเราตลอด แล้วก็คือถ้าเป็นอาวุธจริงเราก็คงตายคาเก้าอี้ไปแล้วนะครับ เป็น ภาพสมจริงมากรายละเอียดสุดยอด แต่ใครจะว่าเนื้อเรื่องไม่ดีเนื้อเรื่องธรรมดาเนื้อเรื่องซับซ้อนไม่ซับซ้อน ก็ว่าไปนะครับ เพราะเป็นหนังที่ทำให้ทุกคนดูเข้าถึงได้ทั่วโลกโดยง่ายไม่จำเป็นจะต้องซับซ้อนมากนัก ไม่อย่างนั้นอวตารภาคแรกก็คงจะไม่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนี้ทำรายได้ไป 2,900 ล้านสำหรับภาคนี้พี่โอคิดว่าน่าจะทำเงินไป ก็น่าจะ 2,000 ล้านขึ้นนะครับ อาจจะไม่เท่าภาคแรกก็ได้ เพราะว่าภาคแรกเป็นของแปลกใหม่ แต่ภาคนี้มีความละเอียดมาก เต็มไปด้วยความรู้สึก ผูกพันระหว่างครอบครัวเป็นประเด็นหลักเลยนะครับ ก็คือถ้าเล่าโดยที่ไม่สปอยเล็กน้อยก็อาจจะแค่ว่าครอบครัวนี้หลบหนีการไล่ล่าของมนุษย์จนต้องมาอาศัยอยู่ที่เผ่าชาวน้ำชาวทะเลนะครับ นาวีจริงๆนาวีก็น่าจะหมายถึงน้ำเนอะ แต่ว่ามันเป็นคนละคำกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่พี่โอติงว่าเรื่องนี้ทำไมคนทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้หมด ทั้งๆที่ในภาคที่แล้วเขาพูดภาษาอังกฤษได้เฉพาะ เผ่าโอมาติกายาซึ่งมี ซิกานีวีเวอร์เป็นศาสตราจารย์ไปสอน แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่รับรู้เรียนไวก็เลยพูดได้ทั้งเผ่า แต่พอมาภาคนี้ใครๆก็พูดภาษาอังกฤษได้ มันน่าแปลกใจ นั่นก็คือเรื่องก็ได้รับการอธิบายไปแล้ว ที่จริงตรงนี้สปอยได้พี่โอก็จะบอกว่าพระเอกของเราเนี่ยเข้าใจภาษานาวีเป็นภาษาอังกฤษไปแล้ว แล้วก็เลยทำให้คนดูเข้าใจตามนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ความผิดของหนังเขาแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสิ่งที่พี่โอสงสัย และภาคนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำเราก็จะมาเจอสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ที่ ใช้เป็นพาหนะทางสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้เห็นชลุกมักโท อาจจะแค่กล่าวถึงพี่โอไม่สปอยมาก แต่ว่าเรื่องนี้เรารู้อยู่แล้วนะว่าเน้นน้ำนอกจากพระเอกนางเอกแล้วยังมีลูก ยัวเยียเยอะแยะมาก ลูกเป็นพรวนเลยนะครับ ก็บทลูกก็สำคัญ ประทับใจตรงที่เอานางเอก อะไรนะ ซิกานีวีเวอร์กับเคทวินสเลตมาเป็นนางเอกในภาคนี้ด้วยเป็นนางเอกรุ่นเล็กนะครับ เอาคนอายุขนาดนี้มาแสดงเป็นคนอายุแค่นี้ก็เป็นสิ่งที่ แปลกเกินความคาดหมาย แล้วก็ทำให้หนังสนุก ซึ่ง เรื่องนี้มันพลางตัวอยู่แล้วไง ก็เลยแสดงเป็นเด็กๆได้สบายนะครับ พี่โอชอบมากๆเลย ก็เอาคะแนนเท่าไหร่ คะแนนพี่โอยังไม่รู้นะว่าคะแนนของชาวโลก คะแนน IMDb และเว็บมะเขือเขาให้เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวพี่โอคงจะทำคลิปต่อจากนี้อีกที เพราะสัปดาห์นี้ไม่มีเรื่องอะไรเข้าเลยนะครับ วันนี้วันพุธที่ 15 ธันวาคม 2565 พี่โอ ประเทศไทยทั้งประเทศมีหนังเข้าสัปดาห์นี้เรื่องนี้ วันนี้เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ สัปดาห์นี้ไม่มีเรื่องอื่นเข้าอีกเลย สัปดาห์ที่แล้ว 3 เรื่องพี่โอยังรีวิวไม่เสร็จครับ วันนี้มาถึงเนี่ยพี่โอไม่ได้กินข้าวเช้ามา พี่โอก็มีเวลาเหลือนิดเดียวตอนต้นเรื่องก่อนที่จะดูพี่โอกะจะไลฟ์นะครับ แต่ตอนนั้นอุปกรณ์ไม่พร้อมเนื่องจากว่าทางเมเจอร์เขาเลี้ยงขนม เลี้ยงกาแฟด้วยตอนเช้า มีกาแฟ มีไมโล มีน้ำดื่ม มีขนมคัพเค้ก มี bun คล้ายๆขนมปังนะครับ คล้ายๆ bun ข้างในมีแฮมเลี้ยงฟรีๆครับ พี่โอมีเวลา 10 นาที แล้วพี่โอตั้งใจว่าจะทำคลิปไลฟ์ สัก 5 นาที 10 นาที ปรากฏว่าพี่โอก็เดินไปกินขนมกินกาแฟเขาเลี้ยงอ่ะ <laughs> เนี่ยซื้อขนมมากะไว้กินก็ปรากฏว่าก็กินของเมเจอร์ที่เขาเลี้ยง ดีใจใจดีก็มากครับเมเจอร์ลดราคา ใครที่ไม่ได้ดูรอบ 8 โมงเช้าน่าเสียดายนะ เพราะว่ารอบเที่ยงนี้เขาไม่เลี้ยงแล้วนะ รอบเที่ยงต่างคนต่างก็หากินเพราะว่าในห้างอาหารเปิดขายแล้วนะครับ ก็ไปดูกันให้ได้พี่โอ อยากจะมีใครถามอะไรตอนนี้พี่โอก็จะตอบให้นะครับ ยกเว้นการสปอยนะครับ ติดตามคุณโอตลอดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ยังไม่มีสปอยนะครับ โพสต์นี้ก็พอมาถึง 7:30 เตรียมตัวซื้อตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาก็เลี้ยงอาหารก็เลยไม่ได้ไลฟ์อย่างที่บอกว่าจะไลฟ์ตั้งแต่แรก แต่ตอนนี้ก็เลยมาไลฟ์บอกกันนะครับว่า ให้มาดูอวตารภาคนี้รับรองสนุกแน่นอนนี่คือตั๋วนะครับ ตั๋ว IMAX แล้วข้างหลังนี้ก็มีลายเซ็นปีปั๊มตาว่าพี่โอรับโปสเตอร์มาแล้ว แล้วก็ยังได้ถ่ายรูปกับชาวนาวีที่อยู่หน้าโรง1คนด้วย แล้วก็ถ่ายรูปตอนพี่โอใส่แว่นเรียบร้อยแล้วด้วยครับ ก็คลิปนี้พี่โอก็จะพูดสั้นๆ เพื่อที่จะโน้มน้าวแนะนำทุก ตาในโรงภาพยนตร์ถ้าเป็นไปได้ก็ดูระบบ IMAX ด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรพี่โอขออ่านก็มีทักมาสดๆแค่2ท่านนะครับ คือน้องหนุ่มสราวุธกับน้อง ABC X T <laughs> ชื่ออ่านยากไม่เป็นไรครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วถ้ามีคำพูดจาไม่ดีดูหมิ่นเกลียดชังบูลลี่เหยียดหยามหยาบคายก็ต้องขออภัยด้วยเช่นกันนะครับ พบกันในคลิปอื่นๆ เดี๋ยวพี่โอจะทำคลิปรีวิวปกติถึงเรื่องนี้ เพราะตอนนี้เป็นแค่อารมณ์พลุ่งพล่านตอนที่ออกจากโรงก็เลยอยากจะไลฟ์สด แล้วก็บอกไปแล้วหน้าเฟซกับหน้า YouTube หน้าโพสต์ว่าพี่โอจะไลฟ์นะครับ ก็เลยเป็นไลฟ์รวบยอดครั้งเดียวหลังชมนี่แหละ บอกว่าสนุกมาก 10 เต็มครับ พบกันในคลิปอื่นๆ คลิปต่างๆ ขอบคุณครับ